สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาแชร์มุมมองของทองคำสัปดาห์หน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับในมุมมองของผมนะครับ สำหรับกราฟทองคำผมมองว่าตอนนี้เป็นการพักราคาแบบ non standard large X wave นะครับ เพื่อที่จะขึ้นต่ออีกคลื่นหนึ่งนะครับ ก็ไม่ขอไปพูดถึงภาพใหญ่นะครับ ขอแชร์มุมมองในปัจจุบันที่ผมมองนะครับ ตอนนี้ก็คือกราฟสร้างเป็น A B แล้วก็ C นะครับ จดชุดแรกของ correction ก็มีการปรับเป็นคลื่น X โดยเป็นประเภทของ flat นะครับ ก็คือเป็น A B และก็ C นะครับ โดยการขึ้นของ C ก็จะเป็น Trending Impulse นะครับ 1 2 3 4 5 ผมคาดการณ์ว่าจบ 5 ประมาณเนี่ยครับ 3365 ผมไม่ควรจะเกินไปมากกว่านี้นะครับ ก็คือถ้ามันผิดแผนถ้าเกิน 3370 ขึ้นไป ผมถือว่าเป็นการผิดแผนในการ พักราคาครั้งนี้ เพราะว่าผมมองว่า Impulse ชุดเนี้ย ควรจะจบได้แค่เท่านี้นะครับ ก็หลังจากที่ จบ Impulse ชุดนี้แล้ว มันก็จะเป็นการจบ C A B C ของคลื่น X นะครับ หลังจากจบ X แล้วผมก็มองว่าจะเป็นการปรับราคาอีกครั้งหนึ่งของ correction ชุดถัดมานะครับ ก็จะเป็น A แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็น B แล้วก็ C ถัดไปครับ ในอนาคตนะครับ ก็ผมยังมองว่าต้องลงต่ออีกสักพักหนึ่งครับ อีกนานอยู่นะครับพอสมควรนะครับ น่าจะเป็นการ sideway ลงไปเรื่อยๆ เป็นการลักษณะ sideway down นะครับ ก็มองว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นการลงในคลื่น A ชุดนี้ครับ ก็ต้องดูว่า A จะลงแบบไหนนะครับ ก็จะมีแนวรับหลาย ๆ แนวรับอยู่ครับ ซึ่ง ก็เป็นการคาดการณ์ คร่าวๆนะครับ อาจจะเป็นการลงแบบนี้ครับลักษณะการลงนะครับ ลงมา ก็มาที่แนวรับชุดนี้ครับ แล้วก็มีการกลับไป อาจจะขึ้นในรูปแบบลักษณะที่เป็น QML นะครับ ก็คือเป็น QM pattern ก็ปรับลงมาเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้ว่า A ชุดนี้จะเป็นอะไรนะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็น flat หรือว่าเป็น zigzag ก็ต้องรอให้กราฟมันเกิดขึ้น A ชุดแรกออกมาก่อนนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน ก็ถ้าแบบมองแบบ pattern ก็มองว่าน่าจะเป็น sideway ลงมาประมาณนี้ครับ ลักษณะคลื่นประมาณนี้นะครับ แต่ทางนี้ต้องไปรอดูอีกทีครับว่ามันจะเป็น พฤติกรรมแบบไหนนะครับ เป็นพฤติกรรมการลงแบบ correction ชุดที่เป็น flat หรือว่าเป็น zigzag ทางนี้ ต้องดู A ครับว่า A เป็นรหัสอะไร ถ้าเป็นรหัส 5 อาจจะเป็น zigzag ถ้าเป็นรหัส 3 อาจจะเป็น flat ตอนนี้ในกลุ่มเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อัปเดตเป็นมุมมองอีกครั้งหนึ่งว่าสถานการณ์แต่ละวันรายวันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่มุมมองหลักๆก็คือมองว่าสัปดาห์หน้ามีการปรับตัวลงมาเป็นคลื่น A ครับ โดย A ก็น่าจะโซนประมาณ 3,000 นะครับ 3,500 3050 โดยประมาณนะ หรืออาจจะลงถึง 3020 ก็เป็นได้ครับ ทั้งนี้ยังไม่แน่ว่าจะลงขนาดไหนครับ ต้องดูลักษณะ ของคลื่นภายในอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้ครับ เป็นมุมมองระยะ ต้องพูดว่าเป็นระยะกลางนะครับของสัปดาห์หน้า อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าจะค่อยๆปรับตัวลงทั้งสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ถัดไปค่อยๆปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นลักษณะการที่เป็น sideway down นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ